สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้ก็แรงแน่นะครับพอดีน้องเบาเขาว่าเออวันนี้ได้หอยมานะครับ ทางบ้านห้องว่า หอยกาบอีนะครับโอ้วันนี้ก็ กันใหญ่ขนาดครับเทียบกับฝ่ามือด้วยครับโอ้โห วันนี้เขาจะเอาผัดกะเพรานะครับ โอ้หอยกาบ นะครับ
ปล่อยมันนั่น
โอ้โหตั้งอื่นตั้งไก่บนห้องมาอย่างเนาะ จริงๆแล้วนะเขาเอามานะครับต้องเอาเจหน้ามันนะครับเผื่อให้มันคายคายขี้เนาะเป็นขี้ดินขี้อย่างที่ ตีหอยเขากินเนี่ยนะครับ โอ้กันนี้กันใหญ่ขนาดเลยนะครับถ้าเทียบกับมือนะครับ นี่ก็เจหน้าไม่ประมาณสัก เกินวันละนะครับอ้าว วันนี้ถ้าจะเป็นเมนูไอ เขาจะเอามา ผัดกะเพรานะครับผัดกะเพรานะครับ เดี๋ยวรอน้องบ่าวเขา ตั้งน้ำกันนะครับตั้งน้ำเพื่อเดือเพื่อจะลวกหอยนะครับนอเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับดับแรกเขาก็เอาหม้อนึ่งนะครับตั้งไฟนะครับ แล้วผมก็จะใส่นี่เลยนะครับ เขาไม่ต้องรอจนน้ำเดือดนะครับ เพื่อจะได้มันดูความร้อนแล้วก็แบบ ไม่ว่าจะคายแบบขี้เปื้อะอย่างออกมาเนาะ หอยกาบนะครับโอ้โหดูสังเกตดูครับ หอยใหญ่มากเลย <laughs> สุดยอด เมนูนี่นะครับคนเมืองมาเท่านั้นนะครับเนาะที่ได้กินนะหอยจี้นะ ถ้าเป็นอาหารทะเลเป็นหอยทะเลให้จะแป้งนะผมว่านะครับ อันนี้เป็นหอยหอยสมุนมันเอาใส่ไปตัวเหี่ยนะครับ คนห้องอย่างก็เนี่ย คล้ายๆหอยแมลงภู่นะครับเนี่ย หอยแมลงภู่น้ำจืดอีหรอ <laughs> แต่บ้านตั้งบ้านผมเขาห้องว่าหอยหอยเสียมอีนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับเป็นได้ เดี๋ยวผมก็ ต้มฮือหอยซุกก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใช้เวลาหน่อยนะครับเอาจนแบบ หอยเนี่ยอ้าเลยนะครับ <laughs> เออ โอเคนะครับ ครับหลังจากเราลวกเสร็จแล้วนะครับเราจะมาใส่ใส่ขี้มาออมกันเนาะปะสีเนาะ
เออ
เออเนี่ยนะครับมันจะมีขี้มันนะครับอยู่ในนี่เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขี้ออกก่อน
เออนั่นเนาะ ตรงนี้ก็มีขี้นะเป็นกาบมันกินได้นะครับ
เนี่ยกาบมันกินได้หมดละ ล่างขี้มันออกก่อน
ที่กลางๆนี่เนาะ
อืม
นี่นะครับจะอยู่ขี้จะอยู่ประมาณที่กลางๆนี่นะครับ นี่นะครับอันก็ครับ เอากับบี้เอาขี้มันออกนะครับนี่ โอ้ขาวดีขนาด ช่วยกันช่วยเอาขี้มันออกนะครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับ โอ้น่ากินมากเลยนะครับ จริงๆแล้วสีมันเป็นอี้มาได้ด้วยครับแต่สีแต้ๆนี่น่ากินขนาด เอาขาวๆนะครับเนี่ย โอเค
โอ้ถ้าผัดกะเพรานี่เหมาะขนาดเลย
ผัดกะเพราเนาะ
อืม
นี่นะครับ <laughs> ตัวแต้มเป็นจะอี
เออ
ดูตัวใหญ่ขนาดนะครับ เขาก็จะใส่เอาขี้มันออกนะครับ ดูขี้มันเนี่ยครับดำๆเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับที่ดำๆเนี่ย เหลืองๆเนี่ยนะครับ
แต่มันเป็นหอยในห้วย
หอยน้ำห้อยเนาะ
อืม
มันก็กินจะกินยังไงเนาะ
โอ้นี่กินได้กินนั่นนี่ก็
อ้าวนี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอใส่กันนะครับเนาะใส่ขี้ใส่อย่างกันนะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ
เอา เดี๋ยว
อ้าวต่อครับผมต่อไปผมจะซอยหอยที่เขาล่างสะอาดแล้วนะครับนะ ซอยให้เป็นพอดีคำนะครับ เพื่อเขาจะเอาไปผัดกะเพราเนาะ วันนี้เราจะทำผัดกะเพรานะครับ ซอยให้พอดีคำนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับออกนอกสถานที่มาหน่อยนะครับพอดีน้องบ่าวโทรไปว่าไอ้ผมได้หอยมานี่นะครับ ไอ้จะมาทำเมนูหอยเนาะโอ้เดี๋ยวไอ้ขอกำเลยเนาะ ขอว่าทายให้ปีๆไอ้ได้พอกำเตอะอีกนะครับ อ้าวซอยให้ชิ้นแบบ หมอกกำปอเนาะพอดีคำนะครับ พอดีคำเอานะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตซอยกันนะครับ อ้าวนะครับเรามาดูส่วนผสมกันเนาะวันนี้ เราจะทำผัดกะเพรานะครับวันนี้จะเป็นสูตรกะเพราใส่พริกแห้งนะครับมีอย่างพ้องมีกระเทียมนะครับ พริกแห้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พริกแดงต่ำนะครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ สำคัญสุดก็ ใบกะเพรานะครับใบกะเพราเฮานะครับ ส่วนผสมนี่ก็มีอย่างนะครับผงชูรสนะครับรสดีแล้วก็น้ำตาลตัดน้อยนะครับ อันนี้ก็ หอยนางรมนะครับแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ พระเอกเฮาแต่อยู่เพ่นะครับเออโอเคเดี๋ยวเราไป รังสรรค์เมนูกันเลยนะครับ อ้าวต่อไปผมจะตำน้ำพริกก่อนนะครับโดยการเอาพริกแห้งครับ หอมขาวนะครับ ลงไปตำนะครับ อ่า ตำเพื่อใจแบบค่าน้ำมันเนาะ อ่าเดี๋ยวดูขั้นตอนนะครับตำคือตำสองอย่างนะครับตำแค่ พริกแห้งแล้วก็หอมขาวนะครับ โอเคตำหมกมูมูมามานะครับเนาะ มันต้องตำให้มันละเอียดเกินไปนะครับ อ้าวตั้งน้ำมันให้เดือดนะครับ ใส่พริกที่เราโขลกไปนะครับ โอ้ ตามเรื่องนี้ทันทีเลยครับเพราะว่าไฟมันแรงเนาะ หอยนะครับโอ้โหไฟลุกเลยนะครับ ใส่หอยลงไปเลยนะครับ คั่วไปสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้หอยมันสุกนะครับ อืมสีสันน่ากินจังเลย เมนูเมืองๆนะครับวันนี้นะครับ แต่เราทำให้สะอาดสะอาดหน่อยนะครับโอ้น่ากินนะครับ คั่วไปสักพักหนึ่งนะครับเนาะ นี่เขาก็เร่งไฟให้หน่อยนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ ครับต่อไปผมจะย่อน้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ ตามด้วย สูตรหนึ่งนะครับซีอิ๊วขาวเนาะ เยาะไปให้น้อยนะครับ เออ ยอดสูตรนี้นะครับ อืมไปได้ครับ <laughs> จริงหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ คั่วจนสุกเลยนะครับค่อยๆคั่วไปนะครับเนาะ สังเกตเลี่ยงดูแบบนี้ให้มันไหม้นะครับ แต่เตาถ่านนี่จะ control ยากหน่อยนะครับถ้าเป็นเตาแก๊สนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ค่อยๆคั่วไปนะครับ อ่าต่อไปผมจะใส่ไอ้ รสดีผงชูรสแล้วก็ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลต้องใส่ไปให้น้อยนะครับเพื่อจะเพิ่มความหวานนะครับ มันจะหวานตัดกับรสชาติความเค็มได้ ได้ลงตัวเลยนะครับ อ่าโอ้โหเป็นได้ครับ เมนูนี่กับเมนูภัตตาคารเหมือนกันเด้อหลายดาวอยู่เด้อ สุดยอดนะครับ อ้าวครับจะให้ผมจะใส่ใบมะกรูดนะครับกับ ใบกะเพราฮ้อนะนี่คือพระเอกนะครับใส่เยอะๆนะครับเนี่ยอร่อยนะครับ ใบมะกรูดก็ใส่เยอะหน่อยกะเพราใส่เยอะหน่อยนะครับ โอ้เร่งไฟให้หน่อย สูตรเมืองเมืองเขาแตะๆนะครับเนี่ย โอ้แห้งไปหน่อย โอเคนะครับแค่นี้ครับพร้อมเสิร์ฟนะครับนอกคือมีน้ำคุกคิกนะครับอ้าว อ้าวนี่นะครับเออเมนู หอยกาบเขานะครับเมนูผัดกระเพราหอยกาบนะครับวันนี้ก็น้องบ่าวก็ขอฝากเมนูตัวเด้อครับเด้อ เอ้ยครับ มีพร้อมเสิร์ฟนะครับ จะได้ก็ช่วยกดติดตามนะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมจุนนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ